ในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดรับสมัครนักเรียนที่จะเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาต่างๆ ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเข้าสมัครสอบในสถานศึกษาที่ดีที่สุด ซึ่งผู้ปกครองเชื่อว่าคุณภาพทางการศึกษาของแต่ละสถานศึกษาแตกต่างกัน บางรายพยายามหาช่องทางเพื่อให้บุตรหลานได้เข้าเรียน จึงมีการทุจริตในการเรียกทรัพย์สิน หรือให้ประโยชน์ตอบแทนแก่สถานศึกษา จึงเป็นช่องทางให้เจ้าพนักงานของรัฐแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ด้วยเหตุนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ จึงได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อศึกษามาตรการป้องกันการทุจริต และให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดนั้นๆ ได้ใช้มาตรการเข้มงวด ทั้งเข้ามาร่วมในการตรวจสอบ ตั้งแต่ขั้นตอนก่อนการรับนักเรียน ช่วงที่มีการรับนักเรียน และภายหลังการรับนักเรียน พร้อมทั้งสุ่มตรวจสอบการรับนักเรียนของสถานศึกษาด้วย
มาตรการนี้เป็นมาตรการที่คณะกรรมการเขากำหนดไว้เพื่อป้องกันการเรียกรับ ผลประโยชน์หรือที่เขาเรียกกันว่าแปะเจี๊ยะ สำหรับปีนี้เราก็มาประชุมร่วมกับสพม35 กับศึกษาธิการจังหวัดนะฮะ จากตัวเลขนะครับที่ประชุมปรากฏว่ามันไม่สูงครับ มันไม่สูงเนื่องจากว่าเกณฑ์ที่รับไว้เนี่ย มันไม่เกินกว่าเกณฑ์งั้นเด็กฝากโอกาสเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิด มี จำนวนที่เพิ่มกว่าเกณฑ์ที่รับนะฮะ เราก็จะมีโรงเรียนสำรองที่ใกล้ กับบ้านของนักเรียนให้มากที่สุดนะฮะอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหา นอกจากโรงเรียนที่ใกล้แล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้ไปโรงเรียนเอกชน ในกรณีที่พบการทุจริตเช่นเรียกรับเงินหรือรับเด็กฝากเรื่องแป๊ะเจี๊ยะนะครับถ้ามีปุ๊บเราก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนเลยนะฮะหรือมอบพนักงานไต่สวนแล้วก็ดำเนินการไต่สวนตามกระบวนการและขั้นตอนทางกฎหมายของปปช.บทลงโทษก็คือถ้าเป็นความผิดอาญา ก็อย่างที่ทราบก็ขึ้นศาลคดี อาญา แต่ถ้าเกิดร้ายแรงมันก็จะพ่วงด้วยวินัยก็ลงโทษไล่ออกปลดออกนะ
ไม่เพียงแต่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเท่านั้นที่เข้ามามีบทบาท ยังมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาบูรณาการด้วย จึงจะช่วยเปิดโอกาสให้เกิดความเท่าเทียมกัน และเกิดความเป็นธรรมในสังคมอย่างเป็นรูปธรรม